และการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่ ให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายและจุดเน้นได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มและกระจายโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชน ได้รับโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 สอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนการศึกษาชาติ นโยบายรัฐบาล และโครงการสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ ตลอดจนวิสัยทัศน์ของจังหวัดเชียงราย เชียงรายเมืองแห่งความสุข สะอาดน่ายนปลอดภัย ในรูปแบบของการจัดการศึกษาพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย การประชุมรับการตรวจราชการในวันนี้มีเข้าร่วมการประชุมประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายจำนวน 12 ท่าน ผู้บริหารข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 100 คน และมีผู้นำเสนอ ในรูปแบบของการปฏิบัติงานในรูปของวิดีทัศน์ รูปแบบรูปเล่มรายงาน และการจัดนิทรรศการกศน.ว้าวจำนวน 3 ชุดกิจกรรม ซึ่งประกอบด้วยการเรียนรู้ผ่านดิจิทัล โครงงานและนวัตกรรม 2. ศูนย์การเรียนรู้ทุกช่วงวัย กศน.ตำบล 5D พรีเมียม และศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง 3. ศูนย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์กศน.ออนไลน์ หรือ OOCC บัดนี้ได้เวลาที่เหมาะสมแล้วกระผมให้ขอเรียนเชิญท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่ประธานกลุ่มศูนย์กศน.อำเภอจำนวน 4 รายการ พร้อมทั้งกล่าวให้กำลังใจแก่ผู้บริหารครูบุคลากรในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเชียงราย ภาคีเครือข่าย และมอบนโยบายด้านการศึกษาตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
กล้องจะอยู่ไหนจะมอบเลยก็มอบเลย สี่คนใช่ไหม
4 คนครับ
จะได้ยืนหน้าได้
ลำดับที่ 1 ประธานกลุ่มกศน.อำเภอลุ่มน้ำกกค่ะ ลำดับที่ 2 ประธานกลุ่มกศน.อำเภอลุ่มน้ำลาวค่ะ ประกอบด้วยอำเภอพาน อำเภอแม่สวย อำเภอเวียงป่าเป้า อำเภอป่าแดด และอำเภอแม่ลาวค่ะ ลำดับต่อไปประธานกลุ่มกศน.อำเภอลุ่มน้ำโขงค่ะ ประกอบด้วยอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอเชียงแสนอำเภอแม่จันและอำเภอแม่สายค่ะ และกลุ่มกศน.อำเภอลุ่มน้ำอิงค่ะ ประกอบด้วยกศน.อำเภอเวียงแก่นกศน.อำเภอเชียงของกศน.อำเภอเทิงและกศน.อำเภอพญาเม็งรายกศน.อำเภอขุนตาลค่ะ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ท่านดร.กมลรอดท้ายที่ปรึกษารัฐมนตรีท่านดร.พยมชินวงศ์ประธานคณะทำงานท่านศึกษาธิการจังหวัด ท่าน ปลัดจังหวัดมารับแล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่ราชการต่อนะคะ ท่านรองเลขาธิการกช.ท่านผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านท่านรองศึกษาธิการจังหวัดผู้อำนวยการกศน.จังหวัดเชียงรายผู้อำนวยการศูนย์ฝึก พัฒนาอาชีพ ท่าน ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษารองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ท่านรอง ท่านผอ.กศน.อำเภอทั้ง 18 อำเภอ พี่น้องกศน.ทุกท่านทุกภาคส่วนดิฉันขอที่จะไม่พูดตำแหน่งอะไรแล้วเพราะเราหัวใจเดียวกันนะคะแล้วก็ถ้าเอ่ยนามท่านใดขาดตกบกพร่องภาคีเครือข่ายอะไรก็ต้องขออภัยเมื่อสักครู่ท่านพิธีกรได้แนะนำไปแล้วระดับหนึ่งนะคะอาจจะใช้เวลาไม่เยอะและเหลือเวลาดิฉันเลย ให้ความสำคัญกับการที่จะเดิน เยี่ยมบูธนิทรรศการแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดเพราะว่าทุกคนมีความตั้งใจ ที่จะมานำเสนอในสิ่งที่ เป็นมิติที่ได้รับการพัฒนาโอ้อีกท่านหนึ่งลืมไม่ได้ต้องขออภัยนะคะท่านนายกสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดเชียงรายท่านพันนีเรืองโอสถนะคะแล้วก็มีผู้แทนประธานอาชีวศึกษาเชียงรายด้วยนะคะขาดตกบกพร่องใครก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ เมื่อวานก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นนะคะก็ได้พูดคุยอะไรกันไปพอสมควรในประมาณหนึ่ง แล้วก็ในวันนี้ก็มาเห็นศักยภาพของกศน.จังหวัดเชียงรายแล้วก็ ผู้บริหารทุกๆอำเภอ อะไรก็ตามที่มันเป็นความสำเร็จและเป็นความก้าวหน้า ล้วนทำด้วยหัวใจของทุกคนที่รวมกันทำ ไม่ใช่คนหนึ่งคนใดฝ่ายเดียวแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่ได้รับประกาศนียบัตรที่เป็นประธานกลุ่มทั้ง4สิ่งที่ท่านได้ก็เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องกศน.ทุกคน แน่นอนมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้สำเร็จด้วยได้คนคนเดียวการสมานสามัคคีนั้นเป็นที่ตั้งของผลสำเร็จและก็แน่นอน นโยบายที่ไม่ว่าจะเป็นนโยบายรัฐบาล นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการ และรัฐมนตรีดิฉันกนกวรรณ วิลาวัลย์คงไม่เกิดผลสำฤทธิ์ได้ถ้าขาดซึ่งความร่วมมือร่วมใจ ความเสียสละของทุกภาคส่วนที่ได้กรุณาขับเคลื่อน ดิฉันดีใจนะคะที่ยังมีแท่งสพฐ.ที่ดิฉันไม่ได้กำกับดูแล แต่ก็กรุณาให้เกียรติมาให้การต้อนรับ เราก็ถือเป็นว่า มันเป็นการมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มันเป็นการที่มาเติมเต็มประสบการณ์ได้เห็น แล้วก็ดิฉันคิดว่าโดยปกติท่านอาจจะไม่ได้เห็นงานของกศน.ขณะนี้ด้วยว่ากศน.ได้ทำอะไรนะคะนะท่านรองศึกษาธิการจังหวัดเมื่อวานเราก็อยู่ด้วยกันดิฉันฝากเรื่องท่านหลายเรื่องนะคะเดี๋ยวคงจะต่อร้อยเรียงไปที่ท่านศึกษาธิการจังหวัด แล้วก็ต้องขอขอบคุณถึงแม้ว่าท่านจะกลับไปแล้วท่านปลัดจังหวัดได้กรุณาที่จะรับข้อเสนอแนะของดิฉันไปดำเนินการ นะคะในเรื่องที่เกี่ยวข้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความ เกิดสิ่งที่ดีที่สุดกับคนจังหวัดเชียงรายในมิติทุกมิติ เพราะว่าถ้าการศึกษาดี คุณภาพชีวิตดี การสาธารณสุขและทุกอย่างมันก็ตามมาดีด้วยกัน เพราะคนจะต้องพัฒนาโดยใช้ปัญญา เป็นการชี้นำ ในการเป็นจุดในการดำเนินชีวิตและวิเคราะห์และก็ตัดสินใจ ก็ขอขอบคุณความร่วมมือร่วมใจของ ชาวจังหวัดเชียงราย พี่น้องกศน.เชียงรายทุกท่าน ที่ได้ร่วมมือร่วมใจและก็ส่งเสริมสนับสนุนนโยบายที่ดี มีครูคนหนึ่งวันนี้ที่ตอนที่ดิฉันเข้าไป ที่ในส่วนของดิจิทัล นะคะ แล้วคุณครูก็บอกว่าวันนั้นผมรับรางวัลกับท่าน แล้วท่านก็บอกผมว่า ท่านจะมาเชียงราย ก็เลยบอกว่าครู รัฐมนตรีครูพี่โอ๊คมาแล้วนะ ทำตามสัญญาที่ให้กับครูไปแล้วนะ วิดีโอเมื่อครู่ซึ่งดิฉันหันไปถามว่าคลิปวิดีโออะไร เพราะดิฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าเพราะดิฉันก็ยังไม่ได้เห็นนะคะ เพราะดิฉันก็ยังไม่ได้เห็นก็ได้เห็นกับพร้อมๆกับพวกท่านที่ยังไม่ได้เห็น อันนั้นก็ถือว่า เป็นกำลังใจให้ที่ดิฉันทำงานได้เห็นว่า ความตั้งใจภายใต้ความร่วมมือร่วมใจและสไตล์ในการทำงานทลายทุกข้อจำกัด และก็มุ่งที่จะไปพบไปรับฟังปัญหาของผู้ปฏิบัติงานด้วยตัว ด้วยตาและโดยเฉพาะด้วยหัวใจ แล้วได้รับการ ให้กำลังใจแบบนี้ก็ดิฉันชื่นใจนะคะ ดิฉันชื่นใจ ไม่ว่าจะเป็นเสียงการให้กำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นข้อแนะนำล้วนจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการทำงานและต่อการที่จะพัฒนาไปด้วยกัน เดี๋ยวจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเราจะใช้เวลาสั้นนิดเพื่อที่จะรับฟัง ปัญหาแล้วกันถ้ามีใครจะเสนอปัญหาที่เกี่ยวข้องกับงานกศน.หรืออาจจะอยากฝากในมิติอื่นในเชิงที่เราจะสร้างสรรค์ไปด้วยกัน ดิฉันพร้อมที่จะรับฟังแต่เวลาเราจะมีไม่เยอะมากนะคะแล้วก็สิ่งที่ท่าน ศึกษาธิการจังหวัดได้นำเสนอภาพรวมของจังหวัดแล้วก็ สิ่งที่ท่านผอ.กศน.จังหวัดได้นำเสนอนะคะผนวกกับที่ดิฉันได้เดินดู ในทุกบูธขอชื่นชมนะคะ ในวิธีการในการออกแบบในการใช้เทคนิคและวิธีการต่างๆที่จะนำสิ่งดีงามในความเป็นอัตลักษณ์ในความเป็นความสุดยอดของกศน.เพื่อประชาชนไป ทำงานให้กับประชาชนแล้วน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักการดำเนินงานตามรอยเท้าพ่อไปใช้อย่างจริงจัง ซึ่งหมายความว่า ไม่ใช่พูด แต่ทำจริงและเกิดผลสัมฤทธิ์จริงเรามองกันเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นนโยบาย ของชาติเป็นยุทธศาสตร์ชาติแต่คำนี้ จะเกิดและสัมฤทธิ์ผลไม่ได้เลย ถ้าทำแล้วไม่เกิดขึ้นในความเป็นจริงและต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเกิดสิ่งที่ดีขึ้น กับสังคมกับประเทศกับการพัฒนาที่จะต้องยั่งยืนอย่างแท้จริง ท่านก็ได้มีมิติในการนำเสนอที่หลากหลายแล้วก็ต้องขอบคุณมากเลยที่เนรมิต ศูนย์การเรียนรู้ของแม่ฟ้าหลวงยังกลิ่นใหม่เอี่ยมเลยนะผอ.กศน.ก็อยากให้พวกเราได้ปรบมือชื่นชมตัวเองกันหน่อย ดิฉันได้เห็นดิฉันก็ขอบคุณนะแต่ว่าจะบอกว่าไงดูเด่นในความตั้งใจแล้วก็เก็บไว้ใช้ต่อนะไม่ต้องรื้อหรอกนะเพราะว่าที่เรามีเยอะแยะเนาะคนที่ไม่เคยเห็นน่ะ คนที่ไม่เคยเห็นว่าในสภาพพื้นที่ข้างบนจริงๆแล้วเป็นอะไรแต่นี่ต้องบอกว่า ยังมีความ ในหลายที่ ก็มีความสมบูรณ์มากกว่านี้แล้วยังอีกหลายที่ ที่ก็ยังขาดความสมบูรณ์ขาดการที่จะต้องไปถึงถ้าไปถึงง่ายอ่ะมันก็ง่ายกว่านี้แต่บางที่เนี่ยมันไปถึงยากมาก ใจดิฉันเอง แม้มันหายใจไม่ค่อยสะดวกแต่ต้องทำอย่างนี้ ใจดิฉันเองเนี่ยอยากที่จะเดินทางไปให้มันครบทุกที่แต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะแต่ละที่ที่อยากไปเนี่ยแล้วก็หลายคนก็บอกว่าท่าน ถ้าฝนตกก็ไปไม่ถึงเราก็แต่ครั้งที่แล้วที่มาอมก๋อยเขาก็เตรียมโซ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็คนขับคนเดิม เคยไปแม่ตื่นกันมาไปหลายๆที่กันมาเอ้ยแม่ตื่นเราไปไหมนะนะคะไอ้ที่เราไปอำเภอแรกมันชื่ออำเภออะไรนะ แม่ละมาดซ้ายก็เหวขวาก็เหวอันนั้นเราก็ไปกันมาแล้วนะคะแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่ผลการดำเนินงานเข้าก้าวหน้าโดยผอ.กศน.จังหวัดตากได้รายงานมาว่า คนที่นั่นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากที่รัฐมนตรีกนกวรรณกลับมาแล้วและเราก็ขอไฟแสงไฟสว่างจากเพื่อนๆ ที่บริจาคเงินมาให้แล้วก็เข้าไปตามระบบ แล้วก็ทำให้ทุกวันนี้เขาสามารถที่จะใช้ คอมพิวเตอร์ สามารถที่จะมีไฟส่องสว่างที่มันเหมือนอะไรที่มันออกมาจากหัวใจอ่ะ แล้วก็ทำให้ทุกคนบน ศูนย์การเรียนรู้มีความสุข มากขึ้น และโดยเฉพาะทำให้ครูมีขวัญกำลังใจในการที่จะปฏิบัติงาน แล้วพันกว่าอัตราตามที่สัญญาก็ทำให้แล้วเรียบร้อยนะคะแต่ใครจะได้แบบไหนตรงไหนอันนั้น ดิฉันไม่ทราบแต่จะคิดว่ามันเป็นการแข่งขันกันอย่างที่ดิฉันก็พยายามจะสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกท่านไอ้ที่เหลือคือความพยายามของท่านเองแล้วที่เหลือข้างหน้าก็เป็นสิ่งที่ดิฉันจะทำต่อไปนะคะจากการลงพื้นที่ ในหลายๆมิติเมื่อวานไปที่ศูนย์ฝึกมา ก็ได้รับปัญหา ในประเด็นที่บางอย่างดิฉันก็ ต้องเอาไป แก้ไขต่อแน่นอน นะคะมันก็บางรูปแบบมันก็จะแตกต่างกัน แต่ประเด็นหลักก็คือความมั่นคง ของคนทำงานกศน.ที่จะควรจะได้รับความมั่นคงและความเติบโตอย่างเป็นธรรม อย่างเป็นธรรมในรูปแบบที่จะเป็นขวัญกำลังใจให้เขาทำงานอย่างที่เดินหน้าทุกวันนี้ก็ทำอยู่แต่ว่าคนเรามันมีกำลังใจมันก็จะทำมันก็จะยิ่งทำให้การทำงานเนี่ยส่งผลต่อการทำงานได้มากยิ่งขึ้นนะคะ มีครูคนพิการนะครูเล่ร่อนอะไรพยายามที่จะนำเสนอในสิ่งผลงานได้เห็นอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมดิฉันพยายามทำให้อยู่นะคะทำในภาพรวมตอนนี้เราดูว่าอัตรากำลังในส่วนที่กศน.จำเป็นและขาดเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ก็มอบนโยบายไปให้กับเลขากศน.ให้ทำการสำรวจในอัตรากำลังเดี๋ยวเราจะไปหาวิธีการที่จะแก้ไข หลายที่ที่ไปในเรื่องของ คนพิการดิฉันก็ขับเคลื่อนต่อโดยที่มอบหมายให้ทั้งท่านดร.กมลรอดคล้ายดร.พยมไปดำเนินการเดี๋ยวก็จะเดินหน้าเพื่อที่เราจะต้อง ทำให้เกิดอะไรขึ้นทำให้เด็กไทยทำให้คนไทย ได้ และโดยเฉพาะคนพิการนั้นได้มีเกณฑ์อัตราครูต่อนักเรียนในแต่ละประเภทที่เหมาะสม เราจะต้องมีการจัดอบรมครูการศึกษาพิเศษของกศน.สำหรับสอนเด็กพิการทุกประเภท จัดอบรมหรือจัดให้มีการศึกษาต่อล่ามภาษามือแก่ครูและนักศึกษากศน.จัดทำแผนงบประมาณอุดหนุนรายหัว สำหรับนักศึกษากศน.แล้วก็ขจัดอะไรที่มันเป็นกฎระเบียบที่มันยาก ให้มันมีกฎระเบียบให้มีอะไรที่เป็นอุปสรรคขัดขวางในการจัดการศึกษาของกศน.ทั้งหมดให้ลดน้อยถอยลงซึ่งท่านคงทราบว่า เมื่อปีงบประมาณก่อนบางเรื่องก็ผ่อนปรนลงไปบ้างจากการที่ดิฉันมารับปัญหานะคะ ปรับบ้านให้เป็นโรงเรียนสำหรับการสอนออนไลน์ ฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการสนับสนุนสื่อเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ยังพัฒนานักศึกษาออทิสติกอันนี้ดิฉันนำความบอกในเรื่องของคนพิการมาให้ท่านทราบด้วยนะคะเพราะว่า ต้องบอกว่าในเรื่องของ การทำในเรื่องของคนพิการเนี่ยเราล้วนแต่ โอกาสที่เราจะเกิดมีลูกหลานพิการเราก็ไม่รู้เราจะมีเมื่อไหร่แต่คนพิการที่เป็นคนไทยก็ล้วนแต่เป็นลูกหลานของเราเพราะฉะนั้นดังนั้นปัญหาที่มันมี ดิฉันก็พยายามที่จะแก้ให้มันเป็นระบบแล้วก็ให้มันเดินหน้าและให้มันเกิดผลอย่างจริงจังเหมือนกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ มีอยู่แล้วที่ เป็นความคับข้องใจอยู่ของพี่น้องกศนและคนกศนที่ปัญหาอุปสรรคคนสพฐเองดิฉันเองก็ไปช่วยขับเคลื่อนในหลายๆเรื่องนะคะไม่ได้มองว่าอยู่แท่นนี้แต่อะไรที่ก้าวล่วงที่ไม่สมเหตุสมผลดิฉันก็จะไม่ไปทำแบบนั้นแต่หลายๆเรื่องที่พอที่จะช่วยสนับสนุนอะไรก็ทำไปในฝ่ายของเอกชนก็เช่นกันแต่วันนี้มาของกศนก็อยากจะพูดของกศนแล้วก็เป็นประเด็นหลักให้กับกศน เฮ้ยคุณได้เก่งกันมากเลยนะ บุคลากรครูพวกเราเนี่ยสามารถที่จะ สร้างโปรแกรมสามารถที่จะ ดัดแปลงสามารถที่จะ เป็นพวกคุณเนี่ยเหมือนจะเป็นนวัตกรนะ เปรียบได้กับเป็นนวัตกรและเป็นผู้สร้างนวัตกรรมอย่างแท้จริงภายใต้บริบทอะไรที่มันเป็นข้อจำกัดหลายอย่างแต่พวกคุณคือคนทำพิเศษอย่างที่ดิฉันคิดและดิฉันเชื่อมั่นจริงๆว่าทุกคนทำได้ ทุกคนทำได้ดีและทุกคนก็มีความสามารถนะคะอาจจะมีการเดินไปบ้างแล้วดิฉันให้คำแนะนำบ้างให้ถือซะว่า สิ่งที่รัฐมนตรีแนะนำนั่นเป็นสิ่งที่เป็นความปรารถนาดีจากการไปดูงานมาทั้ง77จังหวัดทั่วประเทศ แล้วได้เห็นสิ่งที่ต่าง เอาสิ่งที่เห็นแล้วมันน่าจะเกิดประโยชน์แล้วเพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนศักยภาพให้กับทุกท่านทำไมดิฉันต้องพยายามทำ เพราะดิฉันต้องการจะทำให้กศน.อยู่ได้อย่างยืนยาว อยู่ได้อย่างภาคภูมิและมีงานทำและมีความมั่นคง ทุกวินาทีของดิฉันคิดอยู่เสมอว่ากำกับดูแลแท่งไหนที่เป็นแท่งหลัก ก็จะต้องทำให้ดีที่สุดแล้วฝากสิ่งดีงามไว้กับทุกท่านเพราะท่านคือข้าราชการท่านอยู่กันยาว แต่ดิฉันเป็นรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารอยู่แค่ไหนไม่รู้ ทำทุกวันให้ดีที่สุด เป็นสิ่งที่ ดิฉันคิด ทำทุกวันให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อการทำงานของท่านและความมั่นคงของท่าน ในเรื่องของ อาชีพนะคะก็เห็นมีการหลากหลายที่ส่งเสริมกันอยู่นะคะแต่ก็ดูกันหน่อยว่าเราจะทำยังไงที่มันยอดขายที่มันจะเพิ่มพูนแล้วถ้าสิ่งใดสมควรที่จะต้อง ต่อยอดให้ไปจดอนุสิทธิบัตรได้ ดิฉันยินดีที่จะประสานให้เพราะหลายๆส่วนที่ทำอยู่ในหลายจังหวัดได้จดภายใต้การสนับสนุนส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพโดยครูกศน 2-3 ที่แล้ว เข้าสู่สำเร็จไปแล้ว2ที่เข้าสู่กระบวนการต่ออีก1ที่ในเรื่องของการจดอนุสิทธิบัตรเช่น ผ้า ผักตบเส้นใยผักตบชวานะคะเดี๋ยวนี้ก็เดือนหนึ่งก็ขายได้หลายแสนบาทนะคะซึ่งจะมีหน่วยงานอะไรมาช่วยแล้วแต่ใครมาช่วยยิ่งดีเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานจัดการศึกษาเราบางครั้งมันมีข้อจำกัดในเรื่องมิติต่างๆแต่ตอนนี้ถือว่ามั่นคงทีเดียวเชียวทำให้มีรายได้เดือนละหลายแสนบาทดิฉันก็หวังว่าพวกท่านไอ้กลไกที่ท่านมีอยู่ใช้ ให้มันเกิด ประโยชน์ให้มันเกิดประโยชน์ได้สูงสุดใช้ความสามารถใช้ความที่เป็นที่ไว้วางใจนะคะแล้วก็ดิฉันคิดว่านโยบายทุกนโยบายที่มอบมาขอบคุณสำหรับนโยบายว้าวที่ท่านได้ทำอย่างดีที่สุดภายใต้ข้อจำกัดนะคะงบประมาณปี65กำลังจะเริ่มทำเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่คิดว่าเป็นความสมบูรณ์สิ่งอะไรที่เป็นคิดว่าเป็นความต้องการ ก็ ส่งไปส่วนกลางนะคะเอาดิฉันก็จะคอยดูแล้วก็จะสนับสนุนส่งเสริมอ่ะเวลาที่ดิฉันพูด สิ่งที่จะมีค่าคือการรอคอยใครจะฝากปัญหาอะไรไหมเชิญเลยค่ะ มีตัวแทนท่านใดเชิญเลยค่ะ